สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลมาเด้อ FC
โอ้ก่อนเพื่อนเลยเหรอพี่บ่าว
ไม่
บอกไม่หิวไม่หิวเนาะ
เยอะบ่ายโมงแล้วบ่หิวกับจักแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์ทุกคนถึงเวลากินข้าวกันแล้วมา
ถ้าไม่หิวก็ยังไม่ต้องกิน
มีซุปมาหน่อย
กินข้าวด้วยกัน
เอาเด้อถ้าหากว่าไม่พอไม่เค็มไม่อะไรก็
เติมได้
นั่งนู่นเอิร์ธไป
เติมความนัว
ไปไปนั่งไง
เอานี้
มา มามา
นั่งเลยนั่งเลย
นั่ง เลือกเอา
หมานี่รู้เวลากิน
ไอ้หมามาเห่าเลยไอเลย
อืมเดี๋ยวเวลาจริง
ไปเลยนั่งนะฮะ
เวลานี้แหละ
กินยาไป มา
จะนั่งนี่ดีกว่า นั่งไม่ถนัด
เอ้ย
เดี๋ยวมาจ้องเขา
ไอ้วางป่ะเอาที่ข้าให้วางข้าวเลย
ฮะ
ไปวางข้าวเลยวางเลยวางนี่นี่วางนี่ถือยังไงเลย
นี่
ไป
ติดนะ
บางไอ้สกูคือ ดูใจคือแล้ว
เปลี่ยนกันก็ได้นะพี่แดงมานั่งนี่ก็ได้
โอ้ยไปกินเหรอจับเหรอ
ใช่ จองแล้ว
กินข้าวกินข้าวครับผม
อื้อหือ
เออ
น้องเอิร์ธกินน่าอร่อยมาก
อร่อยดิ
วันนี้ตำป่า
หยุด
อืม ร้านนั้น
เอาเจียว
แค่นี้แหละ
ลองชิมดูดิ
ร้านเราซื้อเหรอ
เก็บไว้ก่อนดีกว่าเนี่ย
ชิมดูถ้าอร่อยก็ไปซื้ออีก
ไหน นี่เหรอ
สวัสดีครับ FC เราก็มาทานข้าวนะ
แจ่วเนี่ย เดี๋ยวลองเอาข้าวเหนียวจิ้มดูก่อน
อืมอืม
ด้วยกันนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ เข้าตรงไหนค่อยนี่
ไม่บื้อนะ
หอมดี นั่งฝั่งโน้นก็ได้
พี่เอกเด้ตรงไหน
อืมพี่เอก
อีกนี้
นี่พี่เอกนี่บ่
อืม
โอเคจะได้วางกล้องถูกนะ
อืม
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 พี่บ่าว
อร่อย
ก็คำใหญ่มากเลย
10 บาทถ้าแสบก็ซื้อใส่ตู้เย็นเอาไว้
นี่สิ ลองดูนะ FC
กินกับผักลวกอ่ะ
กินข้าวเมนูเด็ด
อร่อย จิ้มทีเป็นหลุมเลย
อย่าทะเลาะกัน
พี่เอกมา มาเร็วมาเร็ว
แกไม่กินได้แกบอกนะ
เหรอ
แกเรากินแบบกระดูกมันเหลือกระดูกมัน
ไม่เป็นไรเยอะอยู่
โอเคนะพี่น้องเห็นแต่หลังคนบ้าเห็ดใช่ไหมกล้องน้องปอนนะ
ฮะ
ต้องค่อยเลย
เห็นทุกคน
เหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนมุม
อะไรอะ
นี่มัน
ไปไหมวะ
อะไรมาวันวะ
อืม
ของมักค่ะ
ขาเป็นตาอ่อนเนาะ
นั่งเลยเจ้านะ
ไป
เดี๋ยวเรานั่งส่งน้ำหนักให้ทุกคนก่อน
โอ้ยห้าคนถูกได้คนเดียวเลยเหรอ
ได้
คนเดียว
สุดยอดเลย
พี่เอกก็นั่ง
ห้าคนรับได้พี่น้องปอนสุดยอดเลย
ไหว
อีกยี่นี่ได้โตเป็นสาวเป็นหนุ่ม
อืม หาตับหาอะไรก่อนไม่มีเนาะ
แต่ปอนกินแล้วกินพี่บ่าวกินแล้ว
อ้าวงานเข้า
นี่ไงจองแล้ว
ไก่ไก่ไก่ไม่มีดับผม
จองแล้วจ้า
ไม่ดูเลยคุณจองไปก่อนไหน
นี่เด็กแก้วเขาก็เอาให้รู้เห็ดยืดเห็ดหยัง
วะ ไม่เห็น
ไหน อืม ใช่ว่าไอ้กี้ยังกินข้าวอ่ะ
ไม่หิวเท่าไหร่ หิวข้าวไม่อร่อยนะไม่ค่อยหิวนะ
ไม่หิวก็อย่าเพิ่งกินรอให้หิวก่อน
อืม
เพราะว่ามันจะกินได้น้อยถ้ายังไม่หิว
คนมาเยอะกินหมดเลย
นะพี่บ่าวบอกไม่เกี่ยวพี่บ่าวบอก
มีคนกินได้ มันไม่มีเพาะสำรองอยู่ เพราะมันมีสองตัวของเรา เออมึง นี่นะ
ไล่ดิเหรอ
มามา
มามามา
หมาถึงกับขากใส่เลยพี่บ่าวพูดเสร็จ
มาเนี่ยมาเนี่ย
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะ
เต้มาเป็นไง